แหม
ลงไปหน้าบ่
พระเอกหล่อเรียกเล่นตัว
หาเกี่ยวลูกเขา
ฮะ
หาเกี่ยวลูกเขาลูกเขาซุ่มนี่
ทำไมอ่ะลูกข้าวมันเป็นอย่าง
มันมันมันเป็นข้าวเจ้า
เอา
มันข้าวเหนียววัน
เอาแล้วมันไปปนกันได้ไงอ่ะ
เอาเขาเฮ็ดเขาหน้าปังเด้
เอออ๋อมันมันค้างอยู่
ลูกเขาหน้าปังเกิด
อ๋อแล้วต้องไปเกี่ยวออกอีก
ไปเกี่ยวออกมาที่ไป
เอาให้อย่าง
ไปไว้ใกล้ให้หนูกินตัว
อ๋อนู่น ดูลูกสมุนหนูมันตามไปนู่นเนี่ยพ่อน้ำเยอะเนาะไปอีพ่อไปดูหมอลำกัน
บ่บ่บ่ไปพอมัก
เดี๋ยวยังบ่ได้แปดนาทีเลยจะไปสาย
พอพอมักฟังหมอลำพอเศร้ามึงแล้วสมือนี่
นี่เอฟ ซี ดูวันนี้เขาตัด
นอนอยู่เฮียนสำบายกว่า
เขาตัดผมทรงใหม่เท่
เฮ้ยโซ่เลย
งั้นหนูฝากบ้านเด้อหนูไปดูหมอลำอ่ะ
เออสิฝากไว้ก็สิฝากไว้
เอาจะไปไหนยังเฮ็ดหยังพ่อแตนมันไปยังวะ
มันบ่ไปดอกกันบ่ไฟบ่ใหม่มัน
ฮะ
เอาไฟมาใหม่เอาห้างออก
ไอ้แล้วบ้านหนูทำไงอ่ะ
ฮะ
บ้านหนูอ่ะ
เดี๋ยวมันหามือเวลามันว่างมันกำลัง
โอ๊ยไม่ต้องปล่อยเขาอยู่งั้นแหละดูใหญ่ใหญ่ขึ้นยังอ่ะเห็นยัง
ยังบ่ทันไงหรอก
ฮะบ่ทันใหญ่
เอายังไงยังเอามันพันออกพรรษา
เหรอ อืม
ออกพรรษาก่อนพระสัน
เออแมนให้มันออกภาษาก่อน ก็จะทำก็ทำอย่างเนาะ
เพราะว่ามึงแบบแม่หลายหลายเขาหลายเขามึงหา
เนี่ยนะฝนก็ตกอยู่เนี่ยนะพ่อจะ
มัน หามันหลายเขาหลายเขาแม่มันหลายเขาหลายเขาหามันนำคน
เหรอ อ๋อมันจะดุบ่
มันรู้เห็นว่าแต่อยู่หันย่างไก่มันก็ยังนำ
เหรอ
หลายคนแล้ว
อ๋อ
นี่ลงมาแล้วหาเขาออกไปทางนั้นมัน ไปพ่อดิ
หมาดำนี่หมาผู้ใดเนี่ยพ่อ
มาลง
ฮะ
มาลง
หมาใคร
ลง
ลงไหน
โอ้ยพี่ลงนั่นแหละ
หมาพี่ลงติมันมาถึงนี่เลยติ
นั่นเด้รถกระจอดเกี่ยวหญ้าอยู่หัน
โอ้ไอเจอพี่ลงไอ พ่อบอกให้หนูหน่อยบอกพี่ลงหน่อย
บอกอย่าง
เนี่ยแหละมาเอาไม้ไผ่ให้หน่อยเราได้จัดการไอ้นี่กัน เดี๋ยวจะเปิดร้านแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
เนี่ยพ่อตรงเนี้ยมันรกนี่ทำไงนี่ฉีดยาหรือจะตัด
เอาไปดอก
ฮะ
มันมืออะไรตัด
แล้วพ่อจะมันเมื่อไหร่
ฟองหน้าเขาจะเอาตัดตัวนี้
ฮะ
เออพ่อ
ไปแล้วบ่ โอเคโอเคโอเค ไปนาล่างสิพ่อ โอเค แล้วมันจะเกี่ยวไหวเออฝนก็ตก โอเคโอเคนี่ เขาต้องเกี่ยวข้าวนะพี่เพราะว่ามันมีข้าวเจ้าผสมเนาะปะเราไปแป๊บหนึ่งสวัสดีสิทุกคนเด้อ นี่ โอ้โหเราเราเคยแต่เห็นครัวเรา ไม่ตะลึงกับเตาพ่อใช้หมดทุกเตาเลยไหมเนี่ย ฮะ
ใช้อยู่ครับ
ใช้อยู่ทั้งหมดกี่เตา
แต่ก่อนนั้นมันมีอยู่เจ็ดหัวพู้นครับ
โอ้เมื่อก่อนมีเจ็ดหัว
ครับ
ตอนนี้เหลือหก
ครับ มัน
อ๋อ มันได้ทันเวลาใช่ไหม
ครับ
เออโห นี่ดูพ่อเขาทำนี่พี่ๆทุกคนบ่หวงสูตรเด้อ
บ่
เออบ่หวงนี่ เพื่อนจะทำแกงอ่อมให้ค่อยกิน นี่แล้วดูสิแกงอ่อมพ่อกับแกงอ่อมที่หนูทำเนี่ย หนูจะจำไว้หนูเป็นคนภาคกลางได้พ่อ
ครับ
แต่แต่หนูทำกับข้าวอีสานบ่เป็น ดูที่มันจะทำ
มาอยู่อีสานนานแล้วบ่
ยังบ่นานหรอกจ้ะ เพิ่งมาอยู่ขอนแก่นได้ปีหนึ่ง แต่ว่าแฟนเป็นคนอีสาน
แฟนเป็นคนไหนอ่ะ
อุดรจ้ะ
อุดร
อุดร นี่ อ๋อนี่
มันก็มีซ้ำนี่แหละครับ
เออ มีซ้ำนี่ นี่ ที่ชอบร้านนี้เพราะอะไรรู้ไหม เขาตำเครื่องสดๆ นะ ใครจะมากินก็รอเนาะรอนานหน่อยนี่ โอ้โห ดูสภาพครกซะก่อนว่าใช้มากี่สิบปีแล้ว <laughs> จนบุ๋มแล้วนะมันต้องใช้ครกหินอย่างเงี้ยนะพ่อเนาะ
โคกหินโคก
เออ
ดินก็มีครับ
เออ อย่างนี้มันละเอียดกว่าเนาะ อืม
ครับ
อ่า เราจำเขาไว้เด้อ เอฟ ซี เด้อ ใส่อะไรมึงเด้อ อืมแม่ มีฟังเพลงพร้อม ดูมวยติ อ๋อดูข่าวดูข่าวดูข่าว
มาอยู่อุดร
ฮะ
มาอยู่อุดร
บอมาอยู่บ้านนาเพียงเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
โอ้เนี่ย
เออ
บ้านนาเพียง
เออ บ้านนาเพียงเนี่ย
โอ้แฟนเราเป็นคนไสเหรอ
คนอุดรแต่มาซื้อที่กันอยู่ที่บ้านนาเพียง
อยู่
แถว แถวอุดรน้ำไม่มี มีที่แต่มันเป็นบกอะพ่อเขาเรียกอะไรล่ะภาคอีสานเขาเรียกอะไรที่ดอนบอก ที่มันไม่มีน้ำอะ
อันมันที่
อืม นี่
อันบ้านนาเพียงมันก็เป็นที่ลุ่ม
เออ เป็นที่ เป็นที่ลุ่มแต่บ้านหนูไม่น้ำท่วม
ทำนาอยู่บ่
ว่าทำ
ทำอะไร
เปิดร้าน <laughs> ตรงบ้านนาเพียง
เปิดร้านอยู่ตรงไหน อยู่ใน
แต่วันนี้มากินพ่อ เพราะร้านไม่ได้เปิด
อยู่ในบ้านนาเพียงนั่นบ่
แมนนี่ต้มไป โอ้โห ดูหม้อเขาซะก่อน ว่าวัยรุ่นแค่ไหน อืม อันนี้เราสั่งสองอย่างนะพี่ แกงอ่อมกับผัดเผ็ดหมูป่า อืม อืม
ตักปลาแล้วยังสิไปซื้อของ
อืม อ๋อ ยังไม่ได้ไปซื้อของ
มัน มันฝนตก
โอ้ ฝนตกก็เลยบ่รู้ว่า
ครับ
จะได้ขายหรือบ่ได้ขาย
ครับ
อ๋อ ใส่แค่นี้พอนี่ ก็คือกันนั้นพ่อเนาะ
มันก็คือมันอยู่กับรสชาติตัวครับ
เออ อ๋อ มันอยู่กับรสชาติคนทำ
ครับ
แม่น <laughs> เนี่ย แล้วหนูชอบกินน้ำขลุกขลิกอย่างนี้แหละ น้ำไม่ต้องไหล เพราะวันนี้ฝนตกหนูก็ขี้เกียจทำกับข้าวเหมือนกัน หนูก็ไม่รู้จะกินอะไรคือกัน หนูถึงออกมาหาพ่อ
ขายอะไรบ้าง
ขายเป็ด ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม ขาย ขายทุกอย่างกับข้าวตามสั่งก็มี
อยู่ริมถนนเนาะ
อืมปาดหอมปลาร้าโหน่งมากเลยพ่อใส่ปลาร้าโหน่งปัดจะโจ จวด
ก็นี่แหละครับผมบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมาย
เออ เออบ่เฮ็ดบ่ตะลึงกับเตาเนี่ย อันนี้อันนี้แผนกทอด อันนี้แผนก
แต่ แต่ก่อนนี่
ฮะ
อยู่ฝั่ง
ฝั่งไหน
ข้างโรงมวลน่ะ
อ๋อแล้วยะอ๋อย้ายมานี่
ผมต้มสี่เตานะทอดสาม
โอ้โหคนเดียวเนี่ยนะ
กับแฟน
โอ้นึกว่าทำคนเดียวตายเลย <laughs> นึกว่าทำคนเดียวแย่เลยนี่เป็นก็มีนี่ ก็คล้ายๆกันเนาะพี่ในครัว เราจะมาใส่แกงอ่อมด้วยดอกแคพ่อบอกว่าเคยใส่จักเทือเอามาจากไหนนู่นเอามาจากโอ้โห
นี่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 
ไหนตัวไหนหน้าบ้านเออนี่พ่อหนูไปบุกหลังบ้านพ่อหน่อยเด้อว่ามีห่านด้วยเหรอพ่อ
หน้าบ้าน ครับ
ป้าด เอฟ ซี เราตายแล้วเราเจอเพื่อนเราแล้ว มีห่านมีห่าน เอฟ ซี มีห่าน นี่ ข้างหลังบ้านเพื่อนมีเป็ดมีห่านมีไก่ นี่ปัดสิโท อาร์ตมันจะไล่จิกระบอพี่ๆเอ้ย เนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย อันนี้หน่อยสิเร็ว ว่าเราก็มีห่านเหมือนกันนะแต่เราไม่กล้าเดินไปได้พี่เดี๋ยวมันลื่นเพราะมันแฉะนะอยู่ตรงนี้พอ อ่ามีห่านมีไก่อยู่หลังบ้านแล้วก็เป็นเอ่อไร่นาเออ ไม่น่าจะทำนาน่าจะปลูกกล้วยปลูกอะไรเนาะ นี่แหละมีห่านสองตัว เออ โอเคโอเค ไปเดี๋ยวดูแกงอ่อมกันพ่อก็ลองไปเที่ยวดู อ่าเป็นไงแซ่บปะ แซ่บยังอืม
ว่าจะไปอยู่
ว่าจะไปอยู่
จะไป
ว่าจะไปอยู่
หาคนที่เขาขายปลา ขายปลารู้จักเขาบอก
ขายปลาบ่กระชังปลาไง
เออปลาคังปลาอะไร
กระชังปลาอยู่ตีนสะพานไงพ่อ
ปลาคัง
ปลาคัง
พวกปลาคัง
พวกพวกปลาคังพ่อไปซื้อแมคโครที่มันแช่แข็งแล้วอะ
โอ้จะเอาสดสด
จะเอาสดสด อ๋อเดี๋ยวหนูติดต่อในบ้านให้พ่อจันหนู พ่อจันหนูเขาจับปลาอยู่เรื่อย
โอ้พ่อใหญ่หนูติ
เออ เออพ่อใหญ่หนูติ เขาจับปลาอยู่เรื่อย นั่นแหละ
เออ
อ๋อพ่อจะเอาสดสดใช่ไหมเออใช่แต่ร้านพ่อเขามีของป่าสดสด มีอะไรบ้างนะเมนูพ่อปลาคัง ผัดกบ
ปลาคัง
ผัดปลาไหล
ปลาไหล
แล้วอะไรอีก
ปลาคังปลาไหล
เออ
ก็ไม่ทำเยอะ
อ๋อพ่อไม่ทำเยอะ <laughs> โอ้ยหอมหอมไปแล้วพี่ๆทุกคน